สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคน วันนี้มาพบกับคุณครูมิ้นนะคะ สัปดาห์นี้เราอยู่ในหน่วยประเทศสมาชิกอาเซียนค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนรู้เรื่องชื่อประเทศและธงชาติของประเทศสมาชิกอาเซียนนั่นเองค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันในวันนี้ คุณครูมิ้นก็มีเพลงอาเซียนร่วมใจ มาให้เด็กๆได้รับชมและรับฟังกันด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมและรับฟังกันเลยค่ะ
อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ มาเลเซียพม่ากัมพูชาลาวไทย สิงคโปร์เวียดนามบรูไนฟิลิปปินส์อินโดนีเซียเรามารวมใจ อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ
เพราะบ้านเราอยู่ติดกันขอบรั้วชนกันเป็นบ้านพี่เมืองน้องตะวันออกเฉียงใต้เรืองรองพระอาทิตย์สีทองสาดส่องบ้านเราเพราะบ้านเราอยู่ติดกันสุขทุกข์ร่วมกันแบ่งปันบรรเทาฝนรั่วฝนแล้งก็แบ่งเบาบ้านเธอบ้านเขาเรามาช่วยเหลือกัน
อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ มาเลเซียพม่ากัมพูชาลาวไทย สิงคโปร์เวียดนามบรูไนฟิลิปปินส์อินโดนีเซีย เรามารวมใจ อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ
ข้าวปลาและอาหารตั้งร้านเรียงกันผูกพันแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมเราหมุนเวียนปรับเปลี่ยนเชื่อมโยงเสริมส่งแข็งแรง
มาจับมือกันสร้างรั้วเพราะลมเศรษฐกิจนั้นมันพัดแรงรั้วนี้จะแข็งจะแกร่งมันอยู่ที่เราของชาวอาเซียนรวมใจ
เพราะบ้านเราอยู่ติดกันขอบรั้วชนกันเป็นบ้านพี่เมืองน้องตะวันออกเฉียงใต้เรืองรองพระอาทิตย์สีทองสาดส่องบ้านเรา
เพราะบ้านเราอยู่ติดกันสุขทุกข์รวมกันแบ่งปันบรรเทาฝนรั่วฝนแล้งก็แบ่งเบาบ้านเธอบ้านเขาเรามาช่วยเหลือกัน
อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ
ข้าวปลาและอาหารตั้งร้านเรียงกันผูกพันแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมเราหมุนเวียนปรับเปลี่ยนเชื่อมโยงเสริมส่งแข็งแรง
มาจับมือกันสร้างรั้วเพราะลมเศรษฐกิจนั้นมันพัดแรงรั้วนี้จะแข็งจะแกร่งมันอยู่ที่เราของชาวอาเซียนรวมใจ เรามารวมใจ มาร่วมใจ อาเซียนรวมใจ
มาเลเซียพม่า
กัมพูชาลาวไทย สิงคโปร์เวียดนามบรูไน ฟิลิปปินส์อินโดนีเซียอาเซียน
ชื่อและธงประจำชาติประเทศอาเซียน ชื่อและธงประจำชาติประเทศอาเซียนนะคะ ประเทศอาเซียนของเรามีทั้งหมด สิบ ประเทศด้วยกันนะคะ เด็กๆอยากรู้ไหมคะว่ามีประเทศอะไรบ้าง ถ้าอยากรู้แล้วเราไปดูเลยค่ะ หนึ่ง ประเทศไทยและธงชาติประเทศไทยนะคะ สอง ประเทศพม่า และธงชาติประเทศพม่า สาม ประเทศกัมพูชา และธงชาติประจำประเทศกัมพูชา สี่ ประเทศบรูไนดารุสลาม และธงชาติของประเทศบรูไนค่ะ ห้า ประเทศฟิลิปปินส์ และธงชาติของประเทศฟิลิปปินส์ หก ประเทศมาเลเซีย และธงชาติของประเทศมาเลเซีย เจ็ด ประเทศลาว และธงชาติลาวค่ะ แปด ประเทศเวียดนาม และธงชาติเวียดนาม เก้า ประเทศสิงคโปร์ ธงชาติประเทศสิงคโปร์ สิบ ประเทศอินโดนีเซีย และธงชาติประเทศอินโดนีเซียนั่นเองค่ะ
กิจกรรมในวันนี้นะคะ ให้เด็กๆวาดรูปธงชาติไทยค่ะ และระบายสีรูปภาพธงชาติไทยให้สวยงามนะคะ ให้ถูกต้องนะคะเด็กๆ แล้วอย่าลืมให้ผู้ปกครองถ่ายรูปภาพ หรือถ่ายคลิปวิดีโอส่งมาให้คุณครูและเพื่อนๆได้ชื่นชมด้วยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูมิ้นขอลาเด็กๆไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ